BABY DOGE นะครับ ตอนนี้ได้กล่าวถึง การจะเข้ากระดาน Binance มีการวางโปรเจกต์ความคืบหน้ามากขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ BABY DOGE ผมบอกเลยนะว่าโอกาสเข้า Binance เนี่ยสูงมาก อยู่ที่ว่าจังหวะและโอกาสเท่านั้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ COIN NEW MOON
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจาก BABY DOGE วันนี้เขาก็พยายามกาวอย่างเต็มที่นะครับ นั่นก็คือโปรเจกต์ Metaverse นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึง FLOKI ด้วยนะครับ ว่าการเข้าในกระดาน Binance เนี่ย มันจะต้องใช้จังหวะและโอกาสทั้ง2เหรียญเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่งวิเคราะห์กันในคลิปนี้นะครับว่า BABY DOGE กับ FLOKI จะเป็นยังไงต่อไป เราไปเจอกันทีละข่าว เอาล่ะครับ มาชมข่าวแรกก่อนนะครับ เนื่องจาก BABY DOGE มีการเปิด เขาเรียกว่าระบบ P2E นะ คือมีระบบกระเป๋านะครับ ซึ่ง BABY DOGE เนี่ยก็มีเรื่องของกระดานแล้วนะครับ แล้วก็ กระเป๋า รูปแบบของ P2E นะครับ เพื่อจะทำให้ระบบเนี่ยมันครบวงจรมากขึ้น ก็เหมือนกับทางระบบของ Shiba Swap แหละนะครับ แต่ BABY DOGE เนี่ย น่าจะ เรื่องขององค์ประกอบแล้วก็เครือข่ายก็น่ายังสู้ไม่ได้นะครับ แต่วันนี้ก็จะเปิดไอตัวใน Decentraland นะครับในแพลตฟอร์มของ Mana นั่นเอง แต่มันจะเป็นโหมดสัตว์เลี้ยงนะครับต่างๆนะครับ ก็คือใครที่ อยากที่จะเข้าไปสะสมหรือได้รับรางวัลของ BABY DOGE เนี่ย หรือจะเล่นอะไรที่เกี่ยวกับโปรเจกต์ของ BABY DOGE นะก็จะเข้าไปในโหมดสัตว์เลี้ยงได้นะครับ แล้วเมื่อเล่นนะครับ เราก็สะสมสเกลไปก็จะได้เป็น NFT ต่อมานั่นเอง ฉะนั้นตัว NFT นะครับ ก็จะได้เป็นการ์ดออกมา แล้วก็จะได้เป็น NFT เจ๋งๆนะครับ เป็นไอเทมที่อยู่ในตัวเกมนะครับ ก็เป็น P2E Pet Park เนี่ยนะครับ ก็เป็นเหมือนสวนสัตว์เลี้ยงแห่งแรกในจักรวาลดิจิตอลนะครับ นอกจากนี้ก็มีประโยชน์มากเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาสะสม NFT ของ BABY DOGE ก็ยังสามารถรับรางวัลพิเศษถึง 250% ในเกมด้วยนะครับ แล้วก็มีสินทรัพย์โทเค็นประมาณ 10,000 รายการเท่านั้นนะครับ มีจำนวนจำกัดบนบล็อกเชนของ Ethereum NFT นั่นเอง ได้รับการออกแบบนะครับ character ที่เป็นรูปสัตว์ต่างๆ มากกว่า 200 แบบนะครับ รวมถึงดวงตา ปาก เครื่องสวม ศีรษะนะครับ และเสื้อผ้าที่ทำมาจากขนสัตว์ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นไอเทมที่เปิดในเกม และเข้าไปผนวกกับแพลตฟอร์มของมานา ผมว่าทำได้ดีนะครับชอบค่อนข้างชอบ มาข่าวที่2นะครับ นั่นก็คือ FLOKI นั่นเองนะครับ เนื่องจาก FLOKI ก็เปิดแพลตฟอร์ม Launchpad นะครับ ระดับพรีเมียม ก็จะมี เครือข่ายของเขานะครับ ประมาณ หลักๆเนี่ยน่าจะประมาณ 2 แพลตฟอร์มด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ App Swap นะครับกับ Cherry Swap นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มเครือข่ายรองๆนะรองจากพวกPancake Swap นะครับ แต่ก็อยู่ใน BSC Chain เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็น F Swap เนี่ยกับ Cherry Swap ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดนะครับบน OKX Chain นะครับ แล้วก็ Cherry Swap ก็ได้ประกาศร่วมกับ FlokiFi Locker Protocol ด้วยนะครับ เป็น solution นะครับที่ ช่วยสำหรับในการที่ทำให้กระเป๋าเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นเนาะนะครับเพราะ FLOKI เนี่ย หลายท่านเคยเข้าไปซื้อในแพนเค้กนะครับเราก็เหรียญหาย ครับเพราะว่าระบบความปลอดภัยยังไม่ดีเขาก็เลยทำการ อัปเกรดกระเป๋าใหม่นะครับที่เรียกว่า Project L นั่นเองนะครับแล้วก็ได้มาเปลี่ยนชื่อเป็นปัจจุบันคือ FlokiFi Locker นะครับเพื่อจะทำให้เหรียญเนี่ย มันมีมาตรฐานมากขึ้นเมื่อก่อนมัน ระบบมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็เลยทำให้เกิดปัญหาเยอะมากๆช่วงประมาณวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ FLOKI Inu ก็เปิด Utility นะครับตัวแรกชื่อว่า FlokiFi Locker นะที่เป็นตัวนี้นะครับที่เป็นกระเป๋าผมก็อาจจะที่จะอธิบายเพิ่มนะครับว่า FlokiFi Locker มันคืออะไรนะครับเพื่อปกป้องเงินนะสำหรับนักลงทุนจากการหลอกลวงจากการแฮ็กนะครับบนโปรโตคอลที่เพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับช่วยพัฒนาโครงการการเข้ารหัสของบุคคลต่างๆด้วยนะครับก็สามารถที่จะล็อกโทเค็น Liquidity Pool NFT นะครับและโทเค็นต่างๆได้ก็เหมือนเป็นกระเป๋าของ Trust Wallet กับ MetaMask นั่นแหละครับแต่ว่า ระบบความปลอดภัยมันจะช่วยนะครับดังนั้นเขาก็เลยพยายามที่จะ ทำไอ้ตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อจะทำให้เหรียญไม่ได้หายเพราะเมื่อก่อนอ่ะ มีคนเอาไป swap นะครับเหรียญหายมากนะครับมากมากกว่านะครับ ทำให้ต้องพัฒนาตรงนี้มาแล้วมีคนร้องขึ้นไปด้วยนะครับเรื่องของค่าเสียหายอะไรต่างๆนะครับ FLOKI ก็พยายามแก้ตรงนี้อยู่ มีอีกตัวนะครับชื่อ F-Swap นะครับก่อตั้งในปี 2564 นะครับเป็นหนึ่งใน DEX ชั้นนำในเครือข่ายของ BSC นะครับแล้วก็ มีชุดเครื่องมือนะครับเต็มรูปแบบเช่นผู้ดูแลสภาพคล่องอย่าง AMM นะครับแล้วก็การทำฟาร์ม ในผลผลิตแพลตฟอร์มการปักหลักนะอันนี้ครับก็เป็นภาษาไทยที่แปลออกมานะครับและการเปลี่ยนแปลงทำงานร่วมกับพันธมิตร 224 รายการนะครับมี Total Value Lock นะครับหรือ TVL ประมาณ 130 ล้านดอลลาร์ ส่วน Cherry Swap มี TVL ที่น่าประทับใจนะครับ ประมาณ 770 ล้านดอลลาร์นะครับ Decentralized มันเป็น Decentralized Exchange มีฟังก์ชันที่หลากหลายนะครับ เช่นการขุดสภาพคล่อง IFO NFT Lottery นะครับ แล้วก็ ดาวนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ก็ ถือว่าเป็นตัวช่วยนะครับสำหรับ FLOKI ที่จะทำให้มีคนเข้ามาถึงนะครับ ในกระเป๋ามากขึ้นนะครับ เพราะว่า FLOKI มีปัญหาเรื่องของระบบเนี่ยโดนแฮ็กบ่อยนะครับ โดยเฉพาะช่วงเดือนธันวาคมนะครับ แล้วทำให้ราคาของ FLOKI เนี่ย มันตกจาก 0.3 ตัวมาถึง 5 ตัวเนี่ย เป็นเพราะเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ และ FLOKI เนี่ยจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับ แล้วจะเป็นยังไงต่อเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่า ผมคิดว่า FLOKI พยายามที่จะกาวแล้วเข้า Binance อยู่นะครับ ส่วนตัวเนี่ย ก็ต้องรอนะครับว่า V2 จะมีการอนุมัติใช้เมื่อไหร่นะครับ ขอให้เป็นหลังจากการเข้า Binance ไปนะครับ ที่ราคามันจะโดนถีบไปใกล้ ประมาณ 0.1 ดอลลาร์เนี่ย น่าจะมีการปรับเป็น V2 แล้วล่ะนะครับ น่าจะอยู่ช่วงนั้นนะครับ เพราะราคาก็จำเป็นนะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ยังไง มันก็อาจจะเป็นการปรับ V2 เข้าก่อน Binance หลายท่านบอกว่าราคาไม่สำคัญนะครับ ราคาสำคัญนะครับ แล้วก็ Market Cap ก็สำคัญด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่ แรงซื้อไม่ดีนะ เหรียญพวกนี้นะครับ เข้าไป Binance เนี่ยเขาเก็บ ไอ้ค่าธรรมเนียมนะครับ แต่ละเหรียญเนี่ยอือซ่าเลยนะครับ เราก็แพงด้วย ฉะนั้นใครจะ list เข้ากระดานนะครับ ก็ต้องคิดให้ดีนะครับ ว่าถ้าเกิดเข้าไปแล้วมันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ ก็ทั้ง BABY Doge ด้วยทั้ง FLOKI ด้วยนะครับ ส่วนตัวผมว่า BABY Doge ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอก นะครับ แต่ FLOKI เนี่ยน่าจะต้องสู้เหมือนกัน แต่ว่า FLOKI มันอุปทานมันน้อยกว่า BABY Doge นะ มันอาจจะเป็นโจทย์หนึ่งนะครับ ที่คนส่วนใหญ่จะเข้ามาเล่นก็ได้ อ่ะ ข้อมูลอ่ะมีประมาณนี้นะ สนใจก็ทักเข้ามาที่เพจได้เลย เดี๋ยวส่งลิงก์กับ QR code ไปให้ และย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็ทักเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับ เอาละนะครับสำหรับวันนี้ผมหวังว่า BABY Doge และ FLOKI นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของผมจะมาแจก AirDrop นะครับ ทั้งหมดประมาณ 20 User ด้วยกันประมาณ 5 โทเค็นเท่ากับว่า User ละประมาณ 500 บาทนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับ 1 คือต้องเป็น User ใหม่ที่สมัครจาก Referral Code นะครับ จาก COIN NEW MOON เท่านั้น 2 คือต้องทำ KYC Level 1 3 ต้องเทรด 1 ครั้งใน XT Exchange ซึ่งเป็นคู่เทรดไหนก็ได้ 4 นะครับ เสร็จแล้วต้องกรอกแบบฟอร์ม เพื่อจะได้รู้ว่าเราได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ ซึ่งแคมเปญนี้จะสิ้นสุดวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ และจะมี AirDrop ภายในวันที่ 22 สิงหาคมนะครับ คือมีการประกาศเนาะ แล้วก็ XT เนี่ยจะปรากฏผู้ชนะบน Facebook Page และ Telegram ของ xt.com เท่านั้นนะครับ ตามลิงก์ต่างๆที่ผมให้ไว้ใต้คลิป เอาละครับ ใครสนใจนะครับสำหรับ XT AirDrop ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง COIN NEW MOON เดี๋ยวผมจะประกาศนะครับ เป็นช่วงเป็นระยะเวลานะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่าน